โพธิบูชา ห้าสิบสอง ปี โพธิกิจ พ่อครู สมณะ โพธิรักษ์
ต้องทำโครงเหล็กเสร็จแล้วก่อนถึงจะยก ยกแล้วก็ ยกขึ้นเท่าไหร่ก็ไม่เราเราต้องทำคานรับมัน ยกขึ้นก่อนแล้วก็ทำคานรับแล้วถึงเอามาวาง เนี่ย เราต้องยกขึ้นก่อน แล้วค่อยมาวางทีหลัง ยกขึ้นทำคานรองรับถาวร ทีนี้จะ คานนี่จะสูงเท่าไหร่ดีแต่ก็ไม่เอาสูงเท่าไหร่หรอก อย่างเก่งก็เมตรครึ่งแล้วก็ทำคลื่น โอ้โหคลื่นนี่มโหฬารเลยนะ กะว่าจะทำ ทองเหลืองปั้น เพราะว่ามันจะ อารามดี
ออกมาแล้วเหล็ก
ฮะ
ยังบ่ได้นั่น
โครงเหล็ก
ต้องทาสีอีกบ่
ถ้ามันยังไม่ขึ้นสนิมก็ยังไม่ทำ เออ
พิษ
ต้องทาสีก่อน
ต้องรอให้ขึ้นสนิมก่อนค่อยทำ
<laughs> ขึ้นสนิมก่อนก็ทำ
ทาอะไรนี่นะทาสีแล้วทาสีแล้ว
ทาสีก็ขึ้นสนิมนานดิกว่าจะขึ้นสนิม
<laughs> เฮ้ยตรงนี้ทำไมมันล้มเว้ย โอ้ยคำไว้ก็ไม่อยู่ โอ้ไม่มีใครมาเอาขึ้นหน่อย
มันจะได้หลบเสาไฟไฟมา เอียงไม่หลบ
<laughs> มัน ไม่ใช่เออ โอ้
อันนี้สะพาน โค้งรุ้ง
สะพานก็เสร็จแล้วนี่ไงก็มาเซ็นรับสิล่ะ
นั่นมันขัวน้อย แต่พานนี่มันต้องโอ้โหอลังการไว้
ต้องเปลี่ยน มันก็ต้องถมเข้าไป
ผม ผมขุดคลองใหม่
ผมก็ไปถ้าพูดกันสิถูกขุดออก
ใช่
ขุดออกให้มันไอ้นั่นมันเป็นตอเข้าไปถึงดินเลยเออถึงน้ำ เป็นตอเข้าไปหาน้ำ
ถือโอกาสขุดลอกคลองเลยมาฮะ เจ้ากระจงกระจับ
เออ
ทำแก่งใหม่
ต้องไปหาแมคโครที่ใส่เรือมา ขุดชึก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 
ผมว่ามี ถ้าไม่มีแก่งเลยได้ไหมฮะ ทะลวงให้มันเอาเรือผ่านไปได้พายได้รอบ
ได้
เพราะว่าถ้ามีแก่งมันก็จะ
มันไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไรเลยแก่งอะ
ทะลวงไปเลยให้มันไหลไป
เอาหินขึ้นไปใช้งานก็ได้ ทำแก่งไม่เป็นกัน ดูแล้วไม่ค่อยเข้าท่าเลย
เดี๋ยวก็จะได้แบบอะไรนะจัดอีอะไรเส้นทาง พายเรือรอบบ้านราชอะไรเงี้ย ให้บริการเรือ
พายออกไปเนี่ยไปเลยทะลุไปโน่นเลย
จะไปนู่น
ลงไม่รอลงไม่ใช่ลงลงก็บุงลงบุงแล้วก็รอบุงมันไม่ใหม่
ไปนู่นเลยล่ะ
ต้องต้องยกเรือขึ้นตรงนั้นข้าม หลังพระพุทโธ
แก่งไทยบ้านเนาะ
เออเอาข้ามแก่งไทยบ้านอีก อ๋อฤทธนิตสีกลิ่นดี
คณิตอันนี้คณิต
ที่ธนิตสีกลิ่นดี
อันนี้คณิตอะไรนามสกุลอะไร
ธ ธนิตสีกลิ่นดี
ไทยเทิดธรรมนามสกุลอะไรอ่ะ
นามสกุลอะไรอะไรสุวรรณ
ศรีสุวรรณอะไร
นี่ต้องซื้อลิฟต์ ซื้อลิฟต์เลยลิฟต์ ลิฟต์คนเดียวอ่ะ ลิฟต์เอที่เขาโฆษณาขาย อ่าที่คนภายในบ้านโฆษณา
เมียเก่าเมียเก่าฟังเมียเก่าเลยนะน่ะ เออ เออ โอ้ยฟังเมียเก่าเฮ้ย เออคนนี้ ไม่รู้ตัว ฟังเพลงเมียเก่าเลยบอก
<laughs>
เออเนี่ยเพลงเมียเก่านี่
ประตูแล้วเหรอโอ้ประตูห้องน้ำเหรอ
โอ้ยเขาปิดเหรอ
เราจะปิดเนี่ยเราฟังอยู่เลย โอ้ย ฟังอยู่ได้ตะกี้ในเพลงน่ะเพลงเก่าเนี่ย
ชื่อเพลงในเก่าจริงเหรอคะ
เพลงในเก่า
ในเก่า
ไม่เป็นไร
โอ้ยรุ่นไหนนั่นน่ะ
อะไรฮะ
สองตัวน่ะ
อ๋อไฟ แอล อี ดี
ไฟไฟครับ
ไฟ
ไฟสีซอง
ไฟซอง
อ๋อโทษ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 
เป็นศูนย์ศูนย์กับเต็มครับมันจัดไป
หัวกติด
โอ้
หัวกติด
สองหน้าบันเลย
สองหน้าบัน
หลายหมื่นครับแต่ว่ายังยังบ่มีไฟ
เดินซื้ออ๋อนี่ไงคะพระท่านใส่แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เดินไฟ
มาเลเซียก็เปิดประเทศแล้วเว้ย
ครับท่าน
มาเลเซียก็เปิดประเทศ
ก็เปิดโดนละ
ไม่ใช่ท่านอันนี้น้ำมันถูกคันนี้ก็เลยจะไปเติมน้ำมัน
เปิดได้
นี่โอ้มีงูซ่อนว่า
เอาเอาไว้ให้คุณพูดมัน
เอา
ไว้ให้หนูอยู่
เอาไว้
เอาไว้ซ่อนซ่อนทองคำ คนไม่รู้หรอก อ่าเอาทองคำใส่ไว้นี่เขาคนไม่รู้เขาไม่เชื่อว่าจะไว้ตรงนี้ โอ้ยยังหลายอยู่นี่พุ่นอ่ะ
อันนี้อันนี้
ประตู
ปิดปิดเขากันแล้วครับ
ที่ใส่ระบาลมัน
บานเขาถอดออกครับเนี่ยครับ
โอ้
เขาถอดแล้วกันเดินสายไฟครับ
กะกะไว้แล้วมาไหน
นี่เนี่ยมีเขาใส่
เขาออกออกภาษาแล้ว
เขาถอดออกเฉยๆเดินสายไฟ
งับงับ
แล้วแล้วปีนี้แล้วครับผม
เออ
นี่มันฉลองอะไรนะ
ฉลองแปดสิบเก้าเว้ย
สุวรรณอะไรนะ
แปดสิบแปดปีแปดเดือนแล้ว
ผมนะครับผม
สุวรรณอะไรนะ
ศรีสุวรรณครับ
นี่เห็นไหมผมพูดถูกเลยศรีสุวรรณ
นามสกุลทอง
นักร้องนักร้อง
ศรีสุวรรณจัน
นามสกุลทองดี
โอ้ยเดียวกัน
ศรีสุวรรณกับทองดีนั่นแหละ พวกเดียวกันกับพวกทอดทองดี
เป็นพวกบางระจันทองดี
พวกทอดทองดี
จะลงรายงานขายปุ๋ยออนไลน์
โอ้โห
ของเรานะคะ
พวกนี้งดขายงดขายของสดค่ะว่าช่วงเทศกาลก็หยุดด้วยแต่ว่าเขาจะรับปุ๋ยทุกวัน
ขายได้แล้วขายได้กี่กองเลย
ซื้อขาดตัวมาจากโรงปุ๋ยค่ะอ้าวขอโทงรายงานซิขายได้กี่ล้านแล้ว
ขายได้กี่ตังค์แล้วเนี่ย
คุณคุณละเอียดทุกวันทุกวันเลย
ได้กี่ตังค์
การค่ะนั่นค่ะ
เขาขับรถไปส่งเหรอ ขับรถไปส่งเหรอ
รายงาน
ไปรษณีย์มารับเองครับ
ไปรษณีย์มารับเอง
ก็วันวันแรกไปสิบแปดครับวันเมื่อวานนี่วันที่สองแปดครับวันนี้เพิ่งเห็นสี่
พรุ่งนี้เหลือสอง
โอ้
เอางานให้มันคืนงานให้มันคืน
เด็กๆทำไร
งานเลยงานให้มันคืนเลย
เงามันมีเงาใหญ่ๆบ่
ค่ะ
ขาเงาใหญ่บ่โหนั่นเงานั่นน่ะขา
อะไร คาคาคา
อ๋อที่เอาไปโชว์
อ่า
เหลืองไม่หยุด
ที่ว่ามันขึ้นเป็นแผง
เหลืองเหลืองไม่หยุดก็ป่าหมดเลยเหลืองไม่หยุด
เกี่ยง
นั่นน่ะโอ้กอใหญ่เลยเริ่มเลย
ไม่เอา เขาเอาเผื่อไป
โอ้ยพุ่นน่ะ
เด็ก
เอา
กอนั่นกันไปโอ้ยทอกันกับกอที่ออกไปนั่นน่ะโอ้ยบักใหญ่เลยเว้ย
กอใหญ่บักใหญ่เลยอ่ะ
มันก็ธรรมชาติมันเป็นแบบนี้
โอ้ย พุ่นน่ะ โอ้
กอใหญ่กว่าที่วางอีกมั้งนั่นน่ะ
เท่ากันน่ะ โอ้โห
อืมเอาไป
เฮ้ย ไปพามันทำไมใหญ่ๆมาโชว์
แตกไปเรื่อย
โชว์ใหญ่ๆนั่นแหละ
ไม่ขุดมันก็ไป ไปเรื่อย
เออหามเลยช่วยกันหามเจ็ดคนเลย โอ้โห
น่ะเด็กขมาดจุดๆอยู่นั่นน่ะ
อ่า
ใหญ่เลย
เอาแล้วแม่ต้นมันเอาไปเอาไอ้ หนอไอ้เอาไอ้ไส้ขาที่ แล้วทำไม
ใบมันเยอะมาก
ไม่รู้ก็ตัดทำไมเนี่ย
นะ
เหลือไม่หยุด
<laughs>
ย้ายไปปลูกที่อื่นนะ อ๋อ
ไม่ใช่นี่เขาตัดไอ้เรื่องไม่หยุดนี่
เนี่ยฮะเดี๋ยวไม่หยุด
นะเขาตัดเนี่ย
แบ่งครึ่งเหรอแบ่งผ่าครึ่งเลย
ไม่ผ่าทำไมเล่าใหญ่ๆนั่นแหละโตโก้ดี
ใหญ่มัน ยกไม่ไหวครับมันใหญ่เกิน
โอ้ยไหวเอาเจ็ดคนหามเลย
เขาเอาเจตนาปลูกก็เพื่อบังแดดเนี่ย
เอาฟอกลิฟต์มาลดมายกเลย
ให้แดดเข้า กองกองอากาศ
เออหามเลยเจ็ดคนหามสามคนแห่
ทำไมทำไมถึงตัด
เออ
จะทำ ทำค้างให้เสาวรสอะค่ะ
เออ
จะทำค้างให้เสาวรสแล้วก็ต้นกล้วยก็กำลังขึ้น บังแดด
อ๋อ
นี่ไงถึงขนาดเราขึ้นมาแล้วนี่นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่หยุดออก
เฮ้ยไอ้นี่มันของจิ๊บจ้อย เฮ้
อยู่ใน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 รถเลย
ย ฮะ
ไปดูในรถฮะ
จิ๊บจ้อยนี่จิ๊บจ้อย
มันยังไม่ใหญ่เท่าไหร่
โอ้ยหัวมันยังไม่ค่อยโตเลย หัวอ่อนเนี่ยโอ้ยขาอ่อนไม่คอกินดี
โอ้ยกลิ่น กลิ่นฉุยเลยนะเนี่ย
ขาอ่อน
กลิ่นมันฉุยเลยนะเนี่ย
ขาอ่อน
กลิ่นได้กลิ่นนี่
แรงค่ะ
แม้ยังได้กลิ่นเลย
อืม แค่หมูตาย โอ้ยพวกเขาก็มวนนะมุนี่เนาะ
หัวหน้าเพิ่นนั่นน่ะหัวหน้าเพิ่นหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า
หัวหน้าหัวหน้าเปลี่ยน มาดามมาดามเชง
หัวหน้าหัวหน้า
มาดามเชง
หัวหน้า
มาดามเชน หัวหน้าเปลี่ยน อ้าว ปืดปืด มา
มีบ่อมีบ่อเสาเสาเข็ม
โอ้ยยังสิมันจะบน เลื่อนไปเลื่อนมาบ่
เฮ้ยตุ้มแต่ละเทือเนี่ยมันตุ้มละเท่าไหร่ ตุ้มละเท่าไหร่เนี่ยตุ้มแต่ละเทือเนี่ยตึ้งข้าง
มาเทมาเทตุ่มหนึ่งตุ่มหนึ่งนะฮะ
ตุ้มละหมื่น
โอ้ยเว้ย
วางศิลาเลิกแล้วก็เลิกทำเลย
วางศิลาแล้วก็เลิก
เลิกเลย
ตุ้มละหมื่น
เลิกศิลา
เสร็จแล้วเนี่ย
โอ้ย
ภูเขาเนี่ย
มันจะตุ้มเลยเนี่ย
โอ้โหแล้วบักใหญ่เหมือนกันนะ
สิบสองตุ้ม
นึกว่ามันลูกเล็ก
โอ้
ดูใกล้ๆนี่ลูก
แสน
ใหญ่
แสนห้า
เออ สองสิบสองห้าหกสิบหก
เบาด้วยมันหนักนี่ยก
ฮะ
คล้ายแกนิกไงท่าน
บอกอย่าทำหิน
ยกข้างๆยกข้างๆยกก้อนข้าง
ๆก้อนนี้
หกสามสามหกสิบแปดจะได้แสนแปดบอก
หนักนะครับเนี่ยไม่เชื่อยกดู
แกนิกนะ
ฮะ แสนแปดนี่นี่แสนแปด
นี่ก็ได้หินอะไร
โอ้ผู้ใหญ่บ้าน
แกนิกเนี่ย
ดูตัวเล็กลงมากเลยอยู่ในหินนะ
ขวัญหินแก้ว ทำไงทำไง โอ้ยนี่นาฬิกานี่มันตายแล้ว
อาจารย์ไม่ล่มจะให้ทำยังไงเนี่ยแสงมันน้อย
มันตายแล้วมันไม่ลุกไปดีแล้วนั่น
มันอัปเดตเฟิร์มแวร์
อัปเดตอะไรกันนานนั่งไง
หนัก
คมนะเนี่ยคมนะเนี่ย
คม
คม
อาวุธอาวุธยุคหิน
เอาไปทำเป็นสวนไอ้ไอ้นี่นี่แหละที่แพะแพะโดนตัดคอตายเนี่ยแบบเนี้ย
อาวุธยุคหิน
อะ
คนอื่นไม่กล้าเข้าใกล้ไม่รู้ว่าท่านเหม็นหรือเปล่า
เหม็นอะไร อ๋อ
มีหนวดไว้กองอากาศ
มันจะไปกองอะไรมันที่เก็บอากาศต่างหากเราหนวดอ่ะ
พอท่านจับอันนี้แล้วก็ได้นะ
แล้วก็ได้
อ่าพอท่านจับอันนี้ก็พอแล้ว
คมนะนี่ระวังนะตัวนี้
แล้วนี่
คมมากเลย
คือพิธี
นี่เพิ่งคิด
ตรงนี้คมโอ้โห
เพิ่งคิดตะกี้ที่ท่านจับนี้มา
เนี่ยคมเลยเนี่ยปึ๊ดเลยเนี่ย
สตาร์ทสตาร์ทการทำงาน
ท่านจับให้แล้ว
บาดมือ
วางสีใดล่ะวางสีใดอ่ะสีวางศิลาฤกษ์
อ้าววาง ได้เวลาแล้วนะ
เก่าแล้ว
อ้าว สี่สิบเก้า
วางแล้วก็
ใช่ ไม่มีใครมีนาทีเลย
นาฬิกาเท่าไหร่
เก็บเก็บก้อนนี้ไว้
แปดโมง
สี่สิบเก้า
เก็บก้อนนี้ไว้
เจ็ด
แปดโมง
เจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้าเจ็ดอันนี้เจ็ดห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ดอ้าวเลขงาม
นี่นี่บนพระท่านนั่งตรงนี้กัน
ศิลาเลิกแล้วออกเลิกแล้ว
แปดโมงจนได้นะ
เดี๋ยวผมจะเก็บเอามาไว้เป็นเป็นก้อนที่พิเศษ
ตั้งดู
โอ้ สุดยอดเลย
อ่ะ
สุดยอดนะไปมา
เอาเอาเอานี่ไป อ้าว
เอาไปว่ายังไงกัน
ทำอะไรกัน
ให้จบวันนี้แล้วก็เดี๋ยวเราก็
มาสาย
เจ็ดวันเสร็จไหมเนี่ยภูเขา
สองวันเสร็จ
สองวันเสร็จโอ้โห
เจ็ดวันเจ็ดวันเสร็จ
สองวัน
ไม่เพราะว่าวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์อ่ะมันต้องเสร็จสักวัน
มันช้าไป มันช้าไปเสร็จวันฝนตกวันฝนแรง
อ๋ออย่างนั้น
เร็วกว่า
ถูกต้องไม่ร่มเร็วกว่า
อ่าเอาไหมล่ะ
ไม่ร่มเร็วกว่าย
อมนะยอมนะโอเคเอาเรื่องเรื่องอื่น
อ่าตกลง อ่าตกลง
ดีมากพูดก่อน
ไม่ไม่ไม่ร่ม
อย่างนี้ครับพระท่านครับ คือพอพวกเราทุกอย่างพร้อมแล้วเนี่ย เราทำกันแบบลูกผู้ชายตรงนี้แบบไม่มีผู้หญิงมาเกี่ยว ผู้หญิงมาเกี่ยวตอนที่มาปลูกหญ้าปลูกดอกไม้ เอาไว้ทีหลัง แล้วก็ผู้หญิงคน ผู้หญิงคนสูงอายุ
เขาไล่แล้วเขาไล่
ก็ ผู้หญิงคนสูงอายุเด็ก คนป่วยนี่ห้ามเข้ามา เพราะว่าเดี๋ยวหินเลยมันตก
ใช่มันไม่ดีมันไม่ปลอดภัย
ไม่ปลอดภัย
คุณเลยไม่ได้มา
เอาไว้ทีหลัง
อ้าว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 
ต่อไปเนี่ย ผม ไม่ได้ทำเหมือนที่แบบที่วางไว้ งามดีมาก คุณสุวรรณ จะ ขอโทษที งามชัด
ชัดชัดชัด
ชัดดีมาก
ไม่รู้ชื่ออะไรแล้ว
ชัดดีมากจะชัดได้ตรงไหนอย่างไรคุณสุวรรณจะปูทองตรงไหนอย่างไร คุณ ป๊อกจะบรรเลงเพลงให้มันสวยงามอย่างไรเราก็ทำกันอย่างนี้ ไปกันเรื่อยๆผม ในฐานะที่ผู้วางแบบ นี่พูดเองนะ วางแบบเพราะท่านให้ดาบอาญาสิทธิ์แล้วเพราะพระท่านใช้ให้วาง ผมพูดอย่างนี้เลย ผมก็เอายอดขึ้นมายอดแรกอาจจะอยู่ตรงนี้ อยู่แถวๆนี้ตรงกลางตรงกลางกลางข้างๆไหนก็แล้วแต่ เราก็เอาดินเนี้ยเอาเอาหินเนี้ยทั้งดินทั้งหินเนี้ยเอาหินวางเป็นซิกแซกฟันปลารอบรอบ รอบหนึ่งพอรอบที่สองให้มันห่างหน่อยก็ซิกแซกฟันปลาขึ้นไปเรื่อยๆพอขึ้นเป็นยอดเอาดินนั้นเข้ามาเรื่อยๆเข้าสูงขึ้นมาสูงมาเพิ่มขึ้นยอด ข้างบนยอดนี่ พวกหม่องพวกเปียก็จะจัดการกับหินที่ว่า ปั้นขึ้นมาหรืออะไร แล้วเราก็วางด้วยงามดีมากจะวางได้สูงแค่ไหนก็แล้วแต่ พอเสร็จเป็นรูป อันหนึ่ง ก็มาทำอีกอันหนึ่งเป็นยอดอีกอันหนึ่งยอดอีกอันหนึ่งแล้วก็เอาดินนั้นแหละ ดินที่เราถมๆบางอันขุดออกบางอันขุดขึ้นไปใส่ใหม่ แล้วทีนี้ตรงผิวมันนี่เอาดินธรรมดา เอาดินธรรมดาปูถ้าเอาดินนี้ ปลูกหญ้าไม่ขึ้น มันเป็นเขาหัวโล้นเลย เอาดินธรรมดาไปไปป่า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 แล้วก็หญ้าเราไม่ปลูกหญ้าอื่นเรา มันมีหญ้าอยู่สองชนิดหญ้าอื่นหนึ่งเป็นบัวบกใบลื่นผมปลูกพันธุ์แพร่พันธุ์เอาไว้แล้วแต่บัวบกใบลื่นเนี่ย มันจะพอถ้าปลูกต้นไม้มากๆเนี่ยมันจะตายได้ แต่ถ้าเอา หญ้าถั่วหญ้าถั่วที่ผมเอามาปลูกบนภูเขามันจะหุ้มคลุมสารกัน อันนี้ผมตกลงว่าเอาหญ้าถั่ว เพราะนั้นให้ ท่านดวงดีท่านดวงดีไปดูแล้ว แล้วอันนี้ผมทำแล้วผม เชื่อมั่นว่าจะอยู่อายุยืนเป็น เป็นพันๆหมื่นหมื่นปีได้
โอ้โห
อยู่ได้เลยเพราะท่านเพราะไม่มีใครไปขุด
มันก็ต้องอยู่นี่พันพันหมื่นหมื่นปีมันก็ต้องอยู่ตรงนี้
ใช่ไม่มีใครไปขุด
มันก็ต้องอยู่แต่มันจะอยู่ในลักษณะไหนอ่ะ
นอกจากมันทรุด มันจะทรุด
มันจะอยู่อย่างภูเขาหรือมันจะอยู่อย่างทะเล
ครับ อย่างภูเราพระท่าน
ภูเรา
ครับ
เอาอันนี้เรียกภูเรานะ
อ่า แล้วทีนี้
อ่า
มันจะทรุดลงมาก็บ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองเพราะเราเราทำอ่าผ่านฟ้าก็ทำ
อ่า ผู้เฮ้าห่วมใจสาง
ไว้ดีแล้ว นะครับ
ผู้เฮ้าห่วมห่วมใจสาง ผู้เฮ้าห่วมใจสาง รวมใจสร้างร่วมใจสร้าง
เพราะท่านคนติดอ่าง
ผู้เรา
ไม่รู้เรื่องคนติดอ่างอ่าง เรียก
ผู้เฮ้าห่วมใจสาง
พวกคนติดอ่างเรียกไม่ออก
ผู้เฮ้าห่วมใจสาง
ผู้เฮาคนใจสางคนติดอ่างนี่เรียกไม่ออก
อ้าว
อ่าทีนี้คนอื่นจะว่าไงเอางามดีมากคุณสุวรรณถ้าไม่ว่าไงก็ทำกันเลย
อ้าวทำเลย
รถของงามดีมากยังไม่เสร็จ
อย่าไปพูดดีกว่าทำแล้วมันจะรู้ว่าเดี๋ยวก็ต้องแก้ตรงนี้เดี๋ยวต้องแก้ตรงนี้มันก็รู้เอง อย่าไปพูดดีกว่าทำไปเถอะเดี๋ยวก็รู้ว่าจะต้องแก้ตรงนั้นแก้ตรงนี้
มีอะไรข้องใจไหม
อ่า
ฮะ
ใครมีปัญหาไหม
อ่ามีปัญหาไหมแค่นี้
คน
ทำไปเดี๋ยวก็เถียงกันไม่ยากดอก
คนที่นี่ก็มีแต่ปัญญาเขาไม่มีปัญหาหรอกนะ
ต้องเลิกวางแผนครับ
อ่า
เลิกวางแผนใช่ คือวางแผนในแผนวางเลย ไปว่า
อ้าวตกลงจบ
อันนี้พระท่านถ้าถ้าเราเริ่มทำวันนี้ มันก็ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เสร็จ
เออเอา
แล้วก็มามาเถียงกันตรงนี้มาคุยกันตรงนี้เราให้
เออเอาเอา
อ่า
ถ้าถ้า
ท่านเดือนดิน
ถ้ามีปัญหาก็มารวมหัวกันหน่อย
แล้วก็
เคลียร์
ท่านดวนดีมาช่วยดูตรงนี้
อ้าว
นานๆแวะมาทีหรือท่านว่างก็แวะ
อ่าผู้เฮ้าห่วมใจห่วมใจสางผู้เฮ้า
ถ้าไม่อีเอนะถ้าอีเออีเอก็หากรรมการ เดี๋ยวก็หามวยวัด
อ้าวเรียบร้อย
เอานั่งนั่งสักหน่อยแม่จะถ่าย
อ้าวมา
ชักภาพกันหน่อย
มันชักภาพนั่งหันหน้าเข้าไปนี่ถ่ายภาพมา มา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 แอคท่าหน่อยเอามาคนน้อยมาแล้ว มาร่วมสร้างนะคนน้อยเนี่ยมาร่วมสร้างไว้ เฮ้ย บอกกล้าเว้ย
ยกบูชาพ่อท่าน
เฮ้ยย่านคนเว้ย โอ้ยคนหน่อย มันสิสองปีแล้วมันท่านใหญ่เว้ย
น้อมกราบแทบเท้าให้เสร็จครับ
อ้าว
จะทำให้เสร็จ ก่อนสิ้นปี
ลงภูเขานี่ฉลองปีใหม่ใช่ไหมคุณแม่ร่ม
เออเอา
นั้นทุกคนเราพบพร้อมใจไม่ได้คัดค้านเลยนะเราทำฉลองให้จนจงได้นะ
อ้าว
แค่นั้น
เอาชโย โย โย โยโยโย โย อ้าวเสร็จ อ้าวเสร็จเสร็จเสร็จพิธีการ คนเราต้องมีพิธีการด้วย เฮ้ยกราบแล้วปูนกราบแล้วปูน โอ้ย
ไม่เคยเห็นคนเยอะขนาดนี้เลย